ในห้าคนนี้ใครเป็นคนใต้แล้วบอกเหตุผลด้วย
จากในกลุ่ม ห้า คนนี้ คนที่ใส่เสื้อลายขาวดำเป็นคนใต้ค่ะ ดูจากสำเนียงการพูดของเขาค่ะ
มึงมึงยังไม่ได้พูดสักคำเลย
ยังไม่ได้พูดสักคำเลย
ถูกไหมถูกไหมถูกไหม
ถูกต้อง
โอเคงั้นต่อไปในห้าคนนี้ใครเป็นคนอีสานแล้วก็บอกเหตุผลด้วย
จากในกลุ่ม ห้า คนนี้ คนที่ใส่เสื้อลายขาวดำเป็นคนอีสานค่ะ ดูจากสำเนียงการพูดของเขาค่ะ
สำเนียงอะไรนะ กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เปลี่ยนตัวโดนละ
เหมือนมึงจำได้คนเดียวอะ
ในห้าคนนี้หน้าตาใครเหมือนคนภาคเหนือมากที่สุดแล้วก็บอกเหตุผลด้วย
จากในกลุ่ม ห้า คนนี้ คนที่ใส่เสื้อลายขาวดำมีใบหน้าเหมือนคนเหนือมากที่สุดค่ะ
กูคนทุกภาค
ดูจากลักษณะโครงหน้าของเขาค่ะ
กูคนทุกที่ เหมือนแม่งจำได้คนเดียวอะ